หรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการสมัครของ Zipmex นะครับผมก็เป็น Exchange นะครับอีก Exchange หนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้รับการดูแลนะครับจากผ่านทางกลตนะครับแล้วก็กระทรวงการคลังของประเทศไทยด้วยนะครับก็คือเหมือนกับ Bitkub นั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Bitkub นะครับเขายังไม่ได้เปิดรับสมัครสมาชิกเพิ่มเนาะ
ก็มีหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผมสำหรับ Exchange ในการที่จะซื้อ Bitcoin นะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง Exchange นะครับที่สามารถซื้อ Bitcoin ได้เหมือนกันนะครับก็คือ Exchange ของ Zipmex นั่นเองนะครับหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับสามารถสมัครตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยการคลิกลิ้งก์สมัครใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหลังจากที่เราคลิกเข้าไปนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เราก็สามารถมาใส่ข้อมูลได้เลยครับ บรรทัดแรกนะครับก็ใส่ประเทศไปนะครับบรรทัดต่อมานะครับก็ให้ใส่อีเมลของเราไปนะครับแล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านนะครับในบรรทัดต่อมานะครับผมรหัสผ่านของเขานะครับก็จะต้องประกอบไปด้วย8ตัวอักษรนะครับแล้วก็ต้องมีตัวพิมพ์เล็กอย่างน้อย1ตัวนะครับแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย1ตัว แล้วก็ต้องประกอบไปด้วยตัวเลขนะครับอย่างน้อย1ตัวด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีสัญลักษณ์นะครับอย่างน้อย1สัญลักษณ์นะครับก็เป็นพวกสัญลักษณ์แปลกๆครับอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มากดตรงนี้ได้เลยครับคำว่าฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับก็ติ๊กไปแบบนี้แล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยครับ พอกดสร้างบัญชีเสร็จปั๊บนะครับเราก็มากดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับหลังจากนั้น Zipmex ก็จะส่งอีเมลมานะครับในอีเมลของเรานะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่ Zipmex นะครับผมและเราก็ไปทำการล็อกอินได้เลยครับ กลับมาสู่หน้านี้นะครับหลังจากที่เราสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาใส่ข้อมูลได้เลยครับ พอเราใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย หน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะยังมีเหรียญนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Zipmex นะครับ ก็มาสามารถดูได้นะครับตรงนี้แล้วก็เขามีแอปพลิเคชันของเขาด้วยนะครับเราก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับหลังจากที่สมัครเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ไปล็อกอินผ่าน แอปพลิเคชันได้เลยนะครับเพราะว่าในตัวแอปเนี่ยมันจะค่อนข้างดูดีกว่าในหน้าเว็บนะครับส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน แอปพลิเคชันกันนะครับว่าเป็นยังไง แอปพลิเคชันหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็มาคลิกเข้าได้เลยครับนี่ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ใส่เสร็จนะครับก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย พอเข้าสู่ระบบเสร็จสิ้นนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมก็จะมีหลายเมนูนะครับผมก็จะมีตรงนี้เป็นรับโบนัสนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการสอนอีกทีหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นประกาศนะครับก็เป็นเหมือนกับข่าวทั่วไปนะครับข่าวสารทั่วไปนะครับ นะครับเมนูของเขานะครับหลักๆก็จะมี 5 เมนูด้วยกันนะครับมีหน้าหลักตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าตลาดตรงนี้นะครับก็เอาไว้ซื้อขายนะครับแล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนนะครับก็มาดูตรงนี้ได้แล้วก็เมนูกระเป๋าสตางค์นะครับแล้วก็เมนูบัญชี นะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเรามาล็อกอินผ่านแอปพลิเคชันนะครับเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับหรือว่า KYC นั่นเองนะครับวิธีการยืนยันตัวตนนะครับก็ให้มากดตรงนี้ได้เลยครับ ก็ให้เราทำการยืนยันไปเลยครับเลือกสัญชาตินะครับแล้วก็มาเลือกได้เลยนะครับเป็นสัญชาติอะไรนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับสัญชาติไทยก็ใส่ไปนะครับสัญชาติไทย เรียบร้อยนะครับก็กดถัดไป แล้วเรากดต่อไปได้เลยครับ ตรงนี้ กดอนุญาตครับ เป็นการส่งรูปบัตรประชาชนนะครับด้านหน้า เราก็ทำการถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าไปได้เลยครับ หลังจากถ่ายเรียบร้อยนะครับก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดส่งด้านหลังอีกทีนึงนะครับ กดยืนยันไปได้เลยครับ ก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ทีนี้เราจะต้องทำการเซลฟี่นะครับหรือว่าถ่ายหน้าของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลนะครับตามนี้ได้เลยนะครับที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับก็ใส่ข้อมูลได้เลย หลังจากใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะต้องมาทำการแบบประเมินนะครับระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้นะครับก็ใส่ไปได้เลยครับแล้วแต่เราเลยนะครับ หลังจากใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับคุณได้ทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนแล้วนะครับเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับว่าข้าพเจ้านะครับขอรับรองว่าข้อมูลและเอกสารที่ได้ส่งไปนะครับแก่ทาง Zipmex เนี่ยถูกต้องนะครับและเป็นความจริงนะครับแล้วก็มากดยอมรับตรงนี้ได้เลย กดดำเนินการต่อได้เลยครับ หลังจากที่เราทำการ KYC เสร็จนะครับทาง Zipmex เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรานะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งในการยืนยันตัวตนนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับนานสักครู่หนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการสมัคร Zipmex นะครับแล้วก็การยืนยันตัวตนนะครับแค่นี้เราก็รออย่างเดียวนะครับเราสามารถเติมเงินนะครับฝากเงินแล้วก็ทำการซื้อเหรียญนะครับใน Zipmex ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการฝากการซื้อนะครับอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับคร่าวๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับยังไม่มีกระเป๋า Exchange ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลนะครับหรือว่ากระดานเทรดสกุลเงินคริปโตนะครับ Zipmex ก็เป็นอีกหนึ่ง Exchange นะครับที่เราสามารถทำได้เหมือน Bitkub เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสกุลเงินเขาอาจจะน้อยกว่านะครับผมแต่หน้าตาแอปพลิเคชันก็โอเคครับถือว่าดูดีนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับวิธีการสมัครก็มีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ